สวัสดีค่ะท่านผู้ตรวจราชการและผู้นิเทศกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ดิฉันนางยุพพรวัชระโชติตระกูล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ เลขานุการทีมสโตรกจังหวัดอุดรธานี วันนี้เป็นตัวแทนนำเสนอผลการดำเนินงาน Service Plan Stroke จังหวัดอุดรธานีค่ะ จังหวัดอุดรธานี มีโรงพยาบาลที่สามารถให้ยาได้ทั้งหมด 5 node ด้วยกัน คือ 1. โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ดูแลทั้งหมด 7 อำเภอ 2. โรงพยาบาลกุมภวาปี ดูแลทั้งหมด 4 อำเภอ 3. โรงพยาบาลบ้านผือ ดูแลทั้งหมด 3 อำเภอ 4. โรงพยาบาลหนองหาน ดูแลทั้งหมด 3 อำเภอ และ 5. โรงพยาบาลบ้านดุง ดูแล 1 อำเภอ คืออำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศักยภาพในการดูแลรักษาและการวางแผน node stroke ในจังหวัดอุดรธานี โรงพยาบาลอุดรธานี มี stroke unit 16 เตียง และ Hemorrhagic Stroke 25 เตียง มี Neuro Med 4 คน Neuro ศัลย์ 5 คน โรงพยาบาลกุมภวาปี มี Stroke Corner 12 เตียง แผนเปิด Stroke Unit ในปี 2564 มี Gen Med 3 คน โรงพยาบาลบ้านดุง เปิดให้ยาในปี 2558 มี Med 1 คน แต่มิถุนา 2563 หมอ Med ไปศึกษาต่อ ทำให้โรงพยาบาลบ้านดุงขาด Med แนวทางการแก้ไขให้ refer โรงพยาบาลอุดรธานี โรงพยาบาลหนองหานมี Med 1 คน โรงพยาบาลบ้านผือ Med 1 คน ส่วนโรงพยาบาลเพ็ญแผนเปิดเป็น node ให้ยา TPA ในปี 2564 Stroke จังหวัดอุดรธานีผ่าน PNC ในปี 2561 แผน Re-accredit ในปี 2563 ค่ะ ผลการดำเนินงาน stroke จังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี มีผู้ป่วย stroke ปีละประมาณ 3,000 คน มา admit ในโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีปีละประมาณ 2,000 คน อยู่ใน node ต่างๆอีกประมาณ 1,000 คน มี ischemic stroke ประมาณ 74% Hemorrhagic stroke ประมาณ 26% และเป็นเคส refer จากจังหวัดอื่นประมาณ 8.6% อัตราการเข้า Stroke Fast Track ในจังหวัดอุดรธานี ในภาพรวมมีอัตราการเข้า Stroke Fast Track ประมาณ 42.2% ซึ่งยังไม่ถึงเป้าหมายที่จังหวัดวางไว้คือ 50% ปัญหาก็คือ Stroke Awareness ยังไม่ครอบคลุม แนวทางการแก้ปัญหาก็คือเพิ่มการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับประชาชนและบุคลากรในชุมชน ให้สามารถคัดกรองกลุ่มเสี่ยงและสามารถให้ความรู้กลุ่มเสี่ยงมากขึ้น แนวทางการแก้ปัญหา การเพิ่มการให้ความรู้กับประชาชน อสม.และการเพิ่มศักยภาพบุคลากรในการให้ความรู้และคัดกรองกลุ่มเสี่ยง อัตราการให้ยา RTPA ในจังหวัดอุดรธานีในปี 2574 สามารถให้ยาได้ 7.4% ซึ่งถ้าเทียบกับปี 2560 และ 2561 ถือว่าอัตราการให้ยาลดลง เนื่องจากว่ามีผู้ป่วยที่เกิดเลือดออกในสมองจากการให้ยาเพิ่มขึ้นในปี 2562 ทำให้เพิ่มความระมัดระวังในการให้ยามากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงสูงที่จะเกิดเลือดออกในสมอง เช่นกลุ่ม Large Infarct กลุ่มที่มี BP สูง กลุ่มผู้ป่วยสูงอายุ และกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคร่วมจำนวนมาก ในด้านประสิทธิภาพการให้ยา พบว่าอัตราการให้ยาใน 60 นาทีของจังหวัดอุดร ปี 2563 ลดลงทำได้ 73.8% จากการทบทวนระบบ พบว่าประสิทธิภาพในการบริหารจัดการที่ ER ในบางจุดมีปัญหาล่าช้า เช่นการส่งแลบ การทำ CT ในโหนดที่ให้ยา RTPA เช่นกุมภวาปี ทบทวนพบว่ามีการย้ายตึกอุบัติเหตุและตึกการตรวจแลบ จากการทบทวนโรงพยาบาลกุมภวาปีพบว่าการย้ายตึก ER และห้องตรวจแลบทำให้ระยะห่างในการเดินส่งแลบต้องใช้เวลาในการเดินส่งแลบมากขึ้น ส่วนโรงพยาบาลบ้านดุงและโรงพยาบาลหนองหานมีปัญหาในการทำ CT เนื่องจากมีเคสในการทำ CT น้อยทำให้มีการ เตรียมความพร้อมของเครื่อง ทำให้ต้องใช้เวลาในการเตรียมความพร้อมของเครื่อง และบางรายต้องทำ CT ซ้ำ2รอบ เนื่องจาก CT ไม่ชัด นอกจากนี้ยังมีปัญหาในการ consult หลายครั้ง ระยะเวลาในการ consult มากขึ้น การตัดสินใจในการให้ยาของญาติบางราย ไม่มีญาติมาด้วย ทำให้ระยะเวลาในการให้ยาของจังหวัดอุดรในปี 2563 Door to Needle Time เฉลี่ยมากขึ้น ในเรื่องของอัตราการตายของผู้ป่วยสโตรกพบว่าในจังหวัดอุดรธานี ปี 2563 มีอัตราการตายเพิ่มขึ้นจากปี 2562 เล็กน้อย โดยเฉพาะ Hemorrhagic Stroke มีอัตราการตายที่สูงถึง 17.2% จากการทบทวนพบว่ามีผู้ป่วยหนักและผู้ป่วย refer เข้ามาจากจังหวัดอื่นจำนวนมาก ผู้ป่วยที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ จะเป็นผู้ป่วยหนักที่มี Glasgow Coma Score 2T ตั้งแต่เริ่มแรก ทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้เสียชีวิตสูงมากขึ้น แนวทางการแก้ไขเพิ่มศักยภาพในการดูแล และเพิ่มระบบการดูแลผู้ป่วย Palliative Care ลดการส่งต่อผู้ป่วยของโรงพยาบาลอื่นๆมายังโรงพยาบาลอุดรธานี แต่ที่น่าชื่นชมคือ Door to OR เฉลี่ยลดลงเป็น 64.9 นาที ในเรื่องการคัดกรองผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงสโตรกในจังหวัดอุดรธานี พบว่าในภาพรวมสามารถคัดกรองได้มากกว่า 90% แต่มีบางอำเภอเช่นอำเภอเมือง ที่ตัวเลขการคัดกรองไม่ถึง 90% จากการทบทวนพบว่ามีความผิดพลาดในยอดตัวหารและฐานข้อมูลของผู้ป่วย มีการซ้ำซ้อนทำให้ฐานข้อมูลตัวหารมากกว่าความเป็นจริงเกือบ 30,000 ราย แนวทางการแก้ไขกลุ่มงานการพยาบาลชุมชน ได้แจ้งศูนย์คอมพิวเตอร์ในการปรับลดตัวเลขที่ซ้ำซ้อนลง ผลการติดตามผู้ป่วยสโตรกหลังจำหน่าย 1 เดือนผ่านโปรแกรม Smart COC ซึ่งจังหวัดอุดรธานีได้นำมาใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2563 พบว่ามีผู้ป่วยดีขึ้นและคงที่ 94% และเสียชีวิต 5.0% ปัญหาอัตราการส่งเคสเข้าในโปรแกรมยังน้อยกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้และอัตราการตอบกลับได้แค่ 84.8% เนื่องจากเจ้าหน้าที่ยังไม่รู้วิธีการใช้โปรแกรม Smart COC อย่างทั่วถึง แนวทางการแก้ไข ได้มีการ อบรมแนวทางการใช้โปรแกรม Smart COC ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องให้ทั่วถึงมากขึ้น ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินงาน Service Plan Stroke จังหวัดอุดรธานี โดยสรุป ในเรื่องของอัตราการเข้าถึงบริการ Stroke Fast Track ยังไม่ถึงเป้าโอกาสพัฒนา การเพิ่มการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนและกลุ่มเสี่ยง อันที่สองก็คือ Door to Needle Time เพิ่มขึ้น มีการตามรอยระบบและมีการทบทวน ในเรื่องสาเหตุ ของการทำให้ Door to Needle Time ยาวในแต่ละโหนด และมีการแก้ปัญหา ในโหนดตัวเอง มีการตรวจเยี่ยม นิเทศงานของคณะกรรมการและทีมนำ เพื่อช่วยแก้ปัญหานำจุดเด่นของโรงพยาบาลที่ทำได้ดี ไปช่วยโรงพยาบาลที่ยังมีปัญหาในเรื่องการบริหารจัดการ ในระบบที่ ER อันต่อมาก็คืออัตราการตายของ Hemorrhagic Stroke เพิ่มขึ้น เนื่องจากมีผู้ป่วยหนักเพิ่มขึ้นและ ผู้ป่วย refer มากขึ้น การแก้ปัญหาเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วย เพิ่ม การอบรมแพทย์เฉพาะทางมากขึ้น ลดการส่งต่อผู้ป่วยหนักมายังโรงพยาบาลอุดรธานี อันต่อมาก็คือ การลงโปรแกรมและการใช้โปรแกรม Smart COT ยังไม่ ครอบคลุมและครบถ้วน โอกาสพัฒนาต่อไปก็คือการอบรมบุคลากรในการใช้โปรแกรม Smart COC ให้ครอบคลุมมากขึ้น อัตรากำลังของพยาบาลเฉพาะทางใน Hemorrhagic Stroke และโรงพยาบาล M1 M2 ไม่เพียงพอ โอกาสพัฒนา ได้มีการจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้น Case Manager หลักสูตร 3 วันขึ้น โดยจัดขึ้นในเดือนมีนาคม 2563 ได้ทั้งหมด 2 รุ่น ครอบคลุมพยาบาลทั้งหมดเกือบ 300 คน ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานสโตรกจังหวัดอุดรธานีไว้แค่นี้ค่ะ